สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ใน mod Minecraft Skibidi Toilet ของ Goji Doll ในเวอร์ชัน 8.9 อัปเดต ส่วนจะมีอะไรอัปเดตมั่งทางนั้นเราเข้าไปดูกันเลย
นี่เขาก็ไม่ได้อัปเดตมานานแล้วนะ ขอบอกว่ารอบเนี้ยยังเจ๋ง
เขาบอกว่าเขาแบบอัปเดตมาหลายอย่างเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างกันก่อน ตัวแรกเนี่ยจะเป็นเหล่า Parker Camera Woman ก็คือจะเป็นพวกเหล่า Cameraman นะ
โอ้โห คุณผู้หญิงครับไม่เจอแป๊บเดียวล่ำบึกขึ้นเยอะเลย
ดูเกราะเขาดิ หนาขึ้นเยอะเลยตัวนี้บินได้นะ
ไม้สูบส้วมก็สีดำด้วยนะ
นี่ดูวิธีการต่อสู้สักก่อนนี่ทุบเอาทุบเอา
เฮ้ย เวลาทุบมันมีหนามออกมาจากไม้สูบส้วมด้วย
มันกลายเป็นไม้ดูดซ่วมลูกตุ้มไปแล้วเหรอวิดูดิเฮ้ยมีสองมือเลยนะ มีสองด้ามเลย
นี่ทุบแบบ non-stop เฮ้ยบินได้
แล้วก็นอกจากนั้นเขาระเบิดตัวเองบินได้ โอ้โห
ว้าว
บินแล้วก็ยิงปืนเลเซอร์ออกมาด้วยเท่มากเลย
โอ้โหยังกับไอรอนแมน
โอ้โห เป็นผู้หญิง woman
โอ้โหระเบิดตุ้มตาม
แต่ว่ามาไกลกับ woman คนอื่นเลยนะ
แล้วใครจะไปสู้ด้วยไหวอ่ะ
ดูดิ อะไรดิเพราะว่ามันบินได้แล้วมันก็ยิงปืนเลเซอร์ตั้ง4แบบเนี่ย
โหดเกิน
อ๋อ พกปืนมาตั้ง4กระบอก หล่อนแบบสุดยอดมากดูดิ แล้วดูชุดของเขาดิดำทั้งชุดเลยนะ
เฮ้ยอย่าไปยอมถ้าอย่างนั้นเจอเจ้าปรสิตหน่อย นี่นะสะกดจิตเข้าไว้ทุกคนลุยเลย
นี่ต้องทุบนี่โป๊กนี่
โอ้โห ไม่ทันได้ยึดร่างเลย
ทีเดียวเนี่ยตุยนะเฉพาะ Skibidi Toilet ตัวธรรมดาเนี่ย โดนทีเดียวตุยเลย เอ้าติดพิษ แต่ว่าไม่โดนสิง
โอ้โห
วิ่ระเบิดพลัง อย่างเงี้ยล่ะ บินลั่นได้ท่าทางจะเก่งกว่า Pucker Man อีกอะแล้วก็ Big Cameraman ค่ะ ตัวนี้ก็อัปเกรดนะคะ อัปเกรดอาวุธเนาะ รู้สึกว่าเขาจะทำแอนิเมชันใหม่ด้วยนะ นี่ดูปืนของเขา ปืนของเขาเป็นปืนแบบปืนเลเซอร์2กระบอกแบบนี้เลยนะ
ว้าวอย่างเท่ โอ้โห ยิงทีจอสนั่น
แต่ว่าลูกปืนเลเซอร์สีมันยังบักๆ จริงๆมันต้องเป็นสีฟ้าอ่อนเนาะ แต่อันนี้ยิงออกมานะ <laughs> เป็นสีม่วงเฉย
อย่างนี้ก็สวยไปอีกแบบนะ เท่ดีออก
จริงๆมันต้องเป็นแบบลูกกระสุนแบบกลมๆสีฟ้าๆยิงออกมานะ อ๋อ ดูดิ ยิงไม่กี่ทีตุยหมดละ นี่มีโล่ด้วยเห็นเป้าที่แขนของเขาข้างขวามันมีโล่ด้วย
โอ้โหเขาแบกอะไรมาบ้างเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ยังไม่หมดนะ อาวุธของเขายังมีอีกนี่ มีท่าแบบกระโดดโจมตีพุ่งเหลาเข้าไปสู้ ต่อยด้วยต่อยด้วย นี่คือหมัดหนักนะ เห็นเปล่าหมัดหนักมาก
นี่ต่อยด้วยโล่
ต่อยทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะแถมเอาโล่ตบไปอีกต่างหากมีเปลี่ยนอาวุธแล้ว
เฮ้ยควักดาบมาได้ด้วย
นี่มันดาบใบเลื่อยเหรอ นายเป็น Chainsaw Man นะเปล่าอ่ะ โอ้โห ดูดิฟันแบบชุ่งชิงชุ่งชิงท่าทางเขาจะเชี่ยวชาญเรื่องการใช้ดาบไม่เบาเลยนะยังกับซามูไรมาเองล่ะ ดูดิ
รอบนี้เขาทำสวยนะดูสิ
เหมือนใน official เลยนะ เท่มากเลยนะเพียงแต่ว่ามันตีเบาไปหน่อยอะนะ แต่เขาก็เลือดเยอะนะเฮ้ยยิงแล้วยิงแล้ว โอ้ยยิงระยะไกล <laughs> ถ้าสู้ระยะไกลเขาจะใช้ปืนเลเซอร์ยิงนะ ถ้ามาใกล้ๆเขาก็จะใช้ดาบใบเลื่อยเนาะ แล้วก็ต่อยด้วยโอ้ยอย่างเท่อะดูดิ พี่เขาเท่ขึ้นเยอะเลย ต่อไปจะเป็น Grid Parker Cameraman ตัวนี้ก็จะว่องไวนะ เพราะว่าเป็นประกาย glitter จะว่องไวเหมือนตัว glitter เลยล่ะนี่
โอ้ยเครื่องเขาช็อตช็อตช็อตแล้วอ่ะจะไหวไหมเนี่ย
ช็อตแล้วช็อตแล้ว นี่คือท่าช็อตของเขา แต่ว่าถ้าเป็นระยะไกลแล้วก็มีจำนวนเยอะเขาจะใช้วิธีแบบ teleport ไปโจมตีฟิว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 แบบเนี้ย
โอ้โหแล้วใครจะตาม speed ทันน่ะ
ดูดิไวมากอย่างว่องอ่ะว่องมากเลย
ชวบชวบชวบ
ชวับไปโจมตีใครโดนชนแล้วก็จะโดนช็อตจนตายนะ
อุ้ยถ้าพี่เคนมีอย่างนี้นะรับประกันเลยว่าพี่เคนจะไม่ไปโรงเรียนสายเด็ดขาดเลย
อ๋อเขาคงจะพาไปโรงเรียนหรอกเนาะอาจจะพาไปองค์กรลับ Cameraman ก็ได้นะ
ว้าวถ้าทางเงินเดือนจะดีนะ
<laughs> วิอย่างเท่ดิหายไปนานแต่เท่ขึ้นเยอะเลยนะ ต่อไปจะเป็น Guardian Big Clockman ค่ะ ตัวนี้เคยเห็นแล้ว เรารีวิวอีกทีแล้วกันนะ นี่น่ารักมากเลย ดูดิ โอ้โห
โอ้โหกระโดดทุบ
ขวานทองของเขาจำทีนึงแบบว่าจ้วงจ้วงโอ้ยถึงกับปิดฝา Skibidi เลยนะ ปิดฝาโถส้วมไปเลย แม้แต่ปรสิตน่ะ ก็ยังไม่สามารถจะทำอะไรเขาได้ ด
ทุบูเข้าไปทุบเข้าไป
ดิ เขาบอกว่าเป็น Clockman ที่เท่ตัวนึงเลยนะ แล้วก็ต่อไปค่ะที่เขาอัปเดตเข้ามาเนี่ย ก็จะเป็น Titan Drillman นะคะ ก็จะเป็นท่าแบบคล้ายๆกับแอนิเมชันใหม่อะเนาะวิโผล่ขึ้นมาแล้ว เขาเพิ่มแอนิเมชันใหม่เข้ามานิดหน่อยนะคะวิเจาะพื้นกันเจาะพื้น
โอ้โหเครื่องสั่นเครื่องสั่นเครื่องสั่น
ตัวนี้กระโดดสูงได้นะ แบบว่ากระโดดสูงพุ่งหลาไปโจมตีคู่ต่อสู้อะนะ
เสียดายนะเขาระเบิดตัวเองพลังงานนิวเคลียร์ไม่ได้อะ
เจาะทีนึงพื้นสั่นสะเทือนเลยนะสำหรับแบบพวกคู่ต่อสู้อะที่มันอยู่ใกล้ๆ area กับพวก Titan Drillman อะสามารถเจาะแบบพื้นสั่นสะเทือนแบบไปหมู่ได้เลยนะ แม้แต่เรายังกระเด็นออกมาเลยดูดิ
เกินไป
ไอ้เจาะแล้วเจาะแล้วพื้นสั่นสะเทือนเลย
โอ้โหลอย
ถ้าไปยืนตรงพื้นใกล้ๆนะ เราจะรู้สึกแบบว่าสั่นสะเทือนเลยแหละ ต่อไปจะเป็น Titan Clockman ค่ะ ตัวนี้ยังไม่ได้อัปเกรดนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเกรดให้ดูเนาะ นี่เลยปรากฏตัวมาแล้ว Titan Clockman นี่เท่มากเลย นี่เดินตึ้งตึ้งตึ้งเลยนะ
โอ้ยดูออร่าความทองก็สิอุ้ยแสบตา
เดี๋ยวดูแบบแอนิเมชันการต่อสู้ของเขาสักก่อน เขายังใช้อาวุธเดิมเก่าๆอยู่นะ เพราะว่าเขายังไม่ได้อัปเกรดตัวเอง แล้วก็เขาจะมีอุปกรณ์อัปเกรดนะคะ นี่อัปเกรดตัวเองแล้วเท่มากเลย
โอ้โห เป็นร่างอัปเกรดมี่ดาบด้วย
นี ดูท่า pose ก่อนนะ <laughs> กลายร่างเป็น Titan Clockman อัปเกรด ดูอาวุธของเขาดิโอ้ยเหมือนใน official เลย
เท่ไปป่ะ
นี่มีท่ากระทืบพื้นแล้วก็ที่เห็นหน้าจอมืดๆเนี่ยเป็นท่าหยุดเวลาของเขานะเขากำลังเบ่งพลังอยู่
ทำไมเขาต้องมาแวบด้วย
เขาเบ่งพลังแห่งกาลเวลาอยู่นี่ฟัน
นี่โอ้โหทีเดียวตายหมู่เลย
นี่ท่าฟันแบบสมควรจะสู้กับพวกบอสแอสโทรมากเลยแหละ
เดี๋ยวค่อยๆฟันนี่โอ้โหกว่าจะเสกได้แต่ละตัว โอ้ยฟันทีหมดเกลี้ยงเลย
นี่แน่ นี่แน่
เอ็นก่อน
โอ้โห ดาบของเขาทะลุทะลวงมากเลยนี่กงจักรเวลา
อุ้ย แวบทีตายเรียบ
ไงล่ะไม่ไงล่ะนี่เบ่งพลังด้วย เดินทีนึงเนี่ยกระทืบเท้านะ
โอ้โห
ตายราบเป็นหน้ากองตุยเย่กันหมดเลย นี่ก็คือเขาใช้ปืนเลเซอร์ยิงเนาะ
นึกว่าก็อดซิลล่าบุก
แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะต้องเป็นแบบกระสุนแบบสี่เหลี่ยมสีเหลืองๆทองๆอะนะ แต่ว่าสี skin ของกระสุนปืนมันยัง bug ๆอยู่อะเนาะ มันก็เลยเป็นสีม่วงอะนะ จริงๆมันต้องเป็นสีเหลือง อุ้ยดูดิอุ้ยท่าฟันดาบของเขาเท่มากเลยอุ้ยเบ่งพลังเบ่งพลังแล้วไป ก้าวย่างทุกก้าวย่างของเขาสั่นสะเทือนสั่นสลาวไปหมด โอ้โหดูดิตุยหมดเลย นี่เลย ถ้าเราให้สู้กับพวกเราแอตโทรล่ะ โอ้โห โอ้โหฟันทีเดียว ยังไม่ทันเห็นเลยว่าสู้ยังไง โอ้จะรีบฟันตายไปถึงไหนเนี่ย
อย่างนี้ต้องเจอเยอะๆจัดไป
นี่ต้องใส่กันหลายตัวหน่อยปีโอ้ยแอตโทรก็แอตโทรเหอะ
ไปเลย ลุยเลยทุกคน
มีปีกบินได้แต่ว่าเจอท่าฟันเข้าไปสักก่อน damage รุนแรงเลยเนี่ย นี่ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว คิดว่าไททันคอกแมนอัปเกรดของเขาอ่ะ ยิงไม่ได้เหรอ ฟันเลยฟันเลย อันนี้เป็นการโจมตีระยะใกล้นะมาเลยใช้ดาบฟันนะเนาะต้องโจมตีระยะไกลนะคะ
นี่นะตุ้มตามตุ้มตาม
ถึงจะยิงอะนะ
โอ้โหตายหมู่เลย
โอ้ยเท่มากเท่มากดูดิดูดิถ้าไม่ตายถ้าไม่ตายโอ้ยถ้าอยู่เวลาของเขา ต่อไปนะคะจะเป็น Lambo Mutant Toilet ค่ะ ตัวนี้ก็มาใหม่นะ เป็น Lambo อะค่ะ
ว้าวมาถึงก็บินได้เลย
Lambo เขาก็จะบินได้อะนะ แล้วก็เน้นต่อยอะเนาะอุ้ยเหมือน Lambo บ้ากล้ามมันลำบึกเลยอะ
โอ้ยเห็นแล้วก็ไม่กล้าสู้เลยดูกล้ามพี่เขาดิ
นี่บินสูงบินสูง บินสูงอยู่นะอ๋อลงแล้วลงแล้ว <laughs> ถ้าลงตลกอะมันต้องซอยขาถี่ด้วยนะ
อีโป๊ไม่ใส่เสื้อ อย่าเข้ามาใกล้นะ
รู้สึกตัวนี้ยังไม่ตีกับเจ้าพวกที่เป็นเหล่าองค์กร Cameraman นะ แต่ว่ามันจะตีกับพวกเหล่าแอสโทรเนาะนี่เดี๋ยวดูท่าล่อนของเขาสักก่อนล่อนเป็นไงล่ะล่อนไปก็ล่อนมา เฮ้ยนายเป็น friendly กันตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอ ต่อไปนะคะก็เป็นอัปเกรด DJ Toilet ค่ะนี่เทปเอามาใหม่นะ
โอ้โหพร้อมกับปืนสี่กระบอก
อัปเกรดแล้วด้วยตัวนี้ก็เคยเห็นแล้วล่ะ แต่ว่าให้ดูอีกรอบนึงก็แล้วกันนะ เดี๋ยวต้องให้มาสู้ด้วยกันนะ นี่ดูด้านข้างด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง
แต่ก็ทำโมเดลใหม่ก็เท่ไปอีกแบบนะแบบนี้
ตัวนี้ก็คือแบบน่ารักขึ้นเยอะนะ เดี๋ยวเราจะลองให้เขาสู้กันดูนะ
นี่จัดไป
นี่มาแล้วเซนเซอร์แล้วโอ้ยถึงกับกระดงกระเด็นเลยนะเนี่ย
โอ้โหพลังอะไรเขาจะรุนแรงขนาดนี้
ถึงจะ cock back กันเลย
เฮ้ยแต่เขาสู้กันได้อยู่
สู้กับแอสโทรเคไนหน่อย
เอาแล้วเอาแล้วโอ้ยตึงมือตึงมือ
โอ้ยตุ้มตั้มตุ้มตั้มเว้ยยิงสลดเลย
ชเวฟชเวฟ
โอ้โห
ไม่รอด
วิดีเจมันเก่งมากเลยนะดูดิ มันควรจะสู้กับพวกบอสแอสโทรเนาะ ต่อไปจะเป็นแอสโทรดัชค่ะ โอ้ ตัวดัชเชสแอสโทรดัชเชสแม่ทัพหญิง โอ้ดูดิโหดมาก โอ้โหกระเด็นกระเด็น
ว้าวดูคุณผู้หญิงเขาสีสวยจุงเบยโอ้โหพลังเขาก็รุนแรงนะทำไมหน้าเยินขนาดนั้น
พลังเขายิงปืนเลเซอร์ได้ถึง 4 กระบอกเลยนะ นี่ดูสก่อนแอสโทรเนี่ยเป็นแบบระดับแบบน่าจะเป็นระดับหัวหน้าเลยนะคนนี้
แต่หน้าเขาดุจุงเบยอะ
ซึ่งเขาทำโมเดลสวยมากเลยเนาะสำหรับ mod ตัวนี้ของโกจิดอเขานะ ยิงแล้วยิงแล้วโหนี่ไงนี่ไง
โอ้โห ไม่เหลือ
โอ้โห ยิงตุ้มตามมากเลยโห Big Cameraman ของเขานี่นอนตุยเกลื่อนเลย
โอ้ยยิง้แรงไม่พอนะปืนจ่อด้วย
โอ พอแล้วนะดีโอ้ยก้มเอาปืนจ่อระยะเผาขนเลยนะโหดมากเลยถ้าอย่างนั้นให้สู้กับบอสจีแมนก็คงจะดีอะนะน่าจะฝีมือสูสีกันเลยล่ะลอนโหดมาก
กลัวไม่ตุยมั้ง มาศึกศักดิ์ศรี
สู้กับจีแมนเนี่ยเป็นไง
ดูซิระหว่างหัวหน้ากับหัวหน้าใครจะชนะ
บอสกับบอสมาเจอกันแล้ว
โอ้โหตุ้มตามตุ้มตาม
ไอจีแมนเนี่ยไม่น่ารอดนะเนี่ย โอ้ยดูท่าทางแอสโทรจะโหดกว่านะ ดูดิโอ้ยยิงไม่เข้าเลยอะ
โอ้โหสั่นสั่นสั่น
ตอนนี้เขาแลก damage กันแล้วเดือดรถซบๆเลยแต่เชดจะเหมือนจะอึดถึกทนกว่านะ
ไหนบอกมาสิว่านั่นเกราะหรือกระดาษทิชชู่นะบางจุง
นั่นน่ะดิจีแมนรู้สึกแบบบางไปเลยเนาะ
โอ้โหเรียบร้อย
ในที่สุด Astro Dashet เขาก็ชนะ G-Man ต่อไปจะเป็น Astro Troop Astro Troop ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะคะที่แบบเขาสร้างโมเดลขึ้นมาเนาะให้ดูวิธีการต่อสู้ของเขานี่
นี่สายแวบมาใหม่แวบแวบแวบ
บินวนไปยิงไปชนเลยนะนี่ระเบิดตุ้มตามตุ้มตามอุ้ยดูดิดูมันยิงดิโอ้ยจริงๆมันต้องแบบเป็นปืนเลเซอร์สีฟ้าๆนะเป็นลูกกระสุนสีกลมๆฟ้าๆเนาะอันนี้มันบั๊กอะนะ
อย่างนี้ก็สวยนะพี่เคนว่าอย่างนี้สวยกว่าตั้งเยอะ
ใช่นี่ก็สวยไปอีกแบบนึง
ยิงแบบ skin หาย
อันนี้หายไปเลยหาไม่เจอเลย <laughs> ก็สู้กันนานอยู่นะมีความรู้สึกว่าฝีมือของเขาทั้งคู่เนี่ยสูสีกันอยู่ต่อไปจะเป็น Astro Interrupter ค่ะนี่ก็ตัวใหม่นะนี่โมเดลใหม่ก็จะเป็นคล้ายๆกับเฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินส่วนตัวนะ
โอ้แต่เครื่องเขาแรงมากเลยนะ
เฮ้ยทำไมมันยิงเป็นสี rainbow เลยวุ้ย <laughs> จริงๆมันต้องเป็นสีฟ้าๆกลมๆนะสำหรับปืนเลเซอร์ของเขาทั้งสองฝ่ายเนาะ
นี่เจอยิงไกลหน่อยจะดึงโดนเปล่า
อันนี้ก็ฟุ้งฟริ้งดีเหมือนกันนะดูดิกลายเป็นเลเซอร์ใส่ลุงไปเลย <laughs> เฮ้ยไม่โดนไม่โดน
แต่จริงก็ยิงให้โดนแน่ ไม่พลิ้วพลิ้วพลิ้ว
รู้สึกว่าจะสูสีกันอีกแล้วไม่มีใครตุยสักทีนะทั้งที่ยิงกันอยู่นานพอสมควรนะแล้วก็ต่อไปจะเป็น Astro K9 ลองดูอีกทีก็แล้วกันนี่เขาบอกว่ามันเท่มากเลยสำหรับเจ้า K9 นะ
นี่มาพร้อมใบมีดแล้วก็โล่ด้วย
นี่ชวบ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 ไปยิงกัน ไหวเป้าไหวเป้าโอ้
นี่เจอฟันจุ้งชิงจุ้งชิง
แสงสีเสียง ไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรกันมันตุ้มตั้มตุ้มตั้มมากเลยนะ
อ้าวแต่ชนะแล้วเรียบร้อย
ไอตัวนี้มันโหดอยู่ไอเจ้าเนี่ยแถมโมเดลก็เท่ซะด้วยต่อไปจะเป็น Astro Operator เฮ้ยตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวใหม่เหมือนกันนะเฮ้ยทำไมมันก้มหน้ายิงขนาดนั้นปล่อยบอมแล้วมันปล่อยบอมแล้ว
เจอจอเผาขนไม่ไงโอ้โหทิ้งระเบิด
มันทิ้งระเบิดบอมลงไปล่ะ
กระจาย
เขาบอกว่าเท่มากเลยทุกตัวที่เป็น Astro นี่เท่ทุกตัวเลยนะ
ไม่ตายให้มันรู้ไป
มันก็จะเน้นแบบเป็นพวกเฮลิคอปเตอร์เนาะแล้วก็จะเป็น Astro Commander Upgrade นี่อัปเกรดมาแล้วตัวนี้อัปเกรดยังไงอ๋อตัวนี้เคยเห็นแล้วโอ้ตัวนี้ก็เท่นะดูดิว่ามันยิงปืนเลเซอร์ข้างบนแต่มันโดนข้างล่าง
ว้าว ดูดิเขาช็อตใหญ่เลย อ้าวเฮ้ยทำไมงั้นอ่ะ
ดูดิ มันยิงขึ้นฟ้านะ แต่ damage มันลงข้างล่างเฉย
ไม่เห็นมีอะไรเฉียวลงมาข้างล่างเลยทำไมข้างล่างตุยอ่ะ
ดิ ลองอีกทีดิดูดิ มันยิงขึ้นข้างบนเห็นปะ
เอายิงข้างบนกันใหญ่เลยเอาแย่แล้ว
แต่ตัวข้างล่างตุย <laughs> ต่อไปจะเป็น Astro Carrier ตัวนี้ก็โหดนะนี่มาแล้วตัวนี้เป็นบอส
โอ้ยมาเป็นฐานทัพเลย
นี่โอ้โห
โอ้โหรุนแรง
ตัวนี้เคยเห็นแล้วเหมือนกัน ขอดูอีกทีแล้วกันนะ
ตัวนี้เท่พี่เคนชอบสุดๆเลยมีโล่บาเรียที่หน้าด้วยนะ
นี่โอ้นี่ดูดิดูดิปืนเลเซอร์มันตั้งหลายกระบอกแถมมันมี barrier ปกป้องมันหัวข้างหน้าด้วยเพราะว่าหัวมันบอบบางใช่เปล่าตัวนี้น่าจะเป็นระดับบอสหรือว่าเป็นระดับแม่ทัพนี่แหละก็โอเคจ้ะวันนี้เราก็รีวิว mod ของ Goji Doll Skibidi Toilet ในเวอร์ชัน 8.9 ไว้แค่นี้กันเนาะถ้าชอบ Skibidi Toilet เท่ๆแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย